ของช่วงวัยแหละเนาะพี่แนนว่า มาถึงซิงเกิลนี้ก็คือเป็นหนึ่งในซิงเกิลของโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า
วาเลนครายค่ะ
วาเลนไทน์
Valencry
ใช่ค่ะ
คือล้อมาจากวาเลนไทน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
หรอ
ค่ะ
ค่ะ
โปรเจกต์นี้มันจะมีทั้งหมดกี่เพลงมีอะไรในโปรเจกต์นี้บ้างคะ
ค่ะโปรเจกต์นี้มีทั้งหมด3เพลงค่ะก็คือย้อนไม่กลับลบไม่เลือนเจ็บไม่จำค่ะเป็นเพลงเศร้าหมดเลยอกหัก
ใช่
ใช่
ย้อนไม่กลับ
ลบไม่เลือน
ไม่เลือน
เจ็บไม่
เจ็บไม่จำ
เจ็บไม่จำค่ะ
จำ
feel เหมือนถ้าเป็นยุคพี่แนนนะก็จะเป็น feel เหมือนแบบที่ในตาลปัตรของพระอะไปไม่กลับหลับไม่ตื่นคืนไม่มี
<laughs>
<laughs> แต่ว่าเพลงนี้ถูกปล่อยออกมาเป็นเพลงแรก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่แอบรู้มาว่าไม่ได้อัดเพลงนี้เพลงแรก
ใช่ค่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ะ
แล้วคราวนี้เวลาแบบอัดแต่ละเพลงอะเหมือนแบบ mood มันต้องต่อกันไหมหรือว่าเราเลือกยังไงว่าเราจะปล่อยเพลงไหนออกมาเป็นเพลงแรกพอทราบไหมคะ
หนูคิดว่าอาจจะไล่ระดับความเจ็บค่ะ
ใช่
ในความรู้สึกหนูหลังจากที่ได้ฟังเพลงค่ะ
ใช่
น่าจะเป็นแบบนั้น
อ่ะถ้าอย่างย้อนไม่กลับอะถ้าความเจ็บ1 ถึง 10น้องๆให้อยู่ที่ระดับไหน
Oh my god
อุ้ย ตอบยากนะคะยังไม่เคยอกหัก <laughs> ยังไม่มีใครเคยอกหักค่ะ
สวยเวอร์
จริงเหรอ
เพราะพวกหนูยังเด็กอยู่ค่ะ
ใช่
ไม่เคยอกหักหมายถึงว่ายังไม่เคยมีความรักหรือว่า
ค่ะ
โอเค
อาจจะมีแบบว่า puppy love แต่ว่ายังไม่เคยอกหักอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ซึ่งเพลงย้อนไม่กลับมันพูดถึงเรื่องราวของคือฟังผ่านๆสรุปคร่าวๆก็เหมือนกับว่าคนเก่าเขากลับมาง้อเราแต่มัน
ใช่
ใช่ค่ะ
สายไปแล้วอะไรแบบนี้ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้ว การง้อของเขาอะในเพลงนี้มันทำให้เราหวั่นไหวไหม
อุ๊ย
อืม
ก็เหมือนหวั่นไหวอยู่นะ
นิดนึงค่ะใช่
เพราะว่าก็ดีใจนะแต่ช้าไป
แต่สายไปแล้ว
ใช่ คือเราก็แบบก้ำก้ำกึ่งกึ่ง feel แบบ move on ไม่ได้แต่คือเราก็จะต้อง move on อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็น feel แบบอุ้ยเจ็บอะแต่ก็ต้องทำ
แล้วพอแบบต้องสวิชอารมณ์จาก3เพลงแรกที่โห
เจ็บ
performance โหดมากมาสู่โหมดเศร้าแบบเนี้ยมันมีความท้าทายหรือเราต้องไปฝึกต้องไปทำใจอะไรไหม
หนูว่าแบบด้วยเรื่องอารมณ์ด้วยอะอย่างหนึ่งคือสิ่งที่ค่อนข้าง
โอ้
challenge มากค่ะ เพราะมันเป็นดราม่าใช่ไหมคะ จากอันก่อนที่เราเป็นโอน้อยออกอะไรเงี้ย มันก็เลยเปลี่ยน feel นิดนึง แล้วเราก็ใน MV ก็จะมีแบบ storyline ที่ให้เราแบบ role play อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยจะมีความแบบ ยากในการสื่อสาร แต่ว่าก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ค่ะ สนุกค่ะ
ถ้าให้เทียบระหว่าง part ของการอัดร้องกับ part ของ MV น้องๆว่าอันไหนยากกว่ากันสำหรับเรา
อัดร้องไหม
อ่ะลองอ่ะลองค่ะ
อัดร้องอยู่แล้วค่ะ
แต่พี่แนนไปดูเบื้องหลังมาคือทุกคนเสียงดีแบบหมายถึงว่าเสียงดีแล้วก็แบบว่าเหมือนมีความท้าทายของแต่ละคนเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เหมือนอย่าง
ขอบคุณค่ะ
คนเปิดคนแรกคือแองจี้ปะ
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นพี่เพลงค่ะ
พี่ หนูค่ะ
ยังไม่กลับ
เพลงเหรอแต่มันมีท่อนของแองจี้ที่พี่แนนจำได้ว่าเหมือนแบบใช้ลมเยอะมาก
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าเป็นแบบเสียงแบบลม ใช่ป่ะหรือพี่แนนจำผิด
หมายถึงท่อนแรกเลยเหรอคะ
จนคืนหนึ่งที่เสียง
เออเออเอออะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างแบบแต่ละคนก็จะมีความยากอย่างน้องเพลงก็จะมีการบิดโน้ตด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เออ
อืม
ขอฟังอันนั้นหน่อยได้ไหมคะ
อันไหนนะคะ
อันที่เหมือน
เริ่มปะคะ
น่าจะแบบท้ายๆแล้วอะ
ไทยๆอ๋ออันสุดท้ายแล้วหรือเปล่าคะร้องไงนะ
พอ
เอาแต่ใจจริงก็คิดถึงเหมือนกันแต่ฉันว่ามันสายไป
เนี่ยเธอดูดิขนลุกว่า ของใครมีความยากใบเตยหนูว่าเพลงนี้ยากตรงไหนสำหรับหนู
สำหรับหนูหนูว่าอารมณ์เพลงค่ะคือ
อืม
หนูจะร้องยังไงให้มันแบบว่าคนฟังเขาเศร้าตามไปกับหนูอะค่ะเพราะว่า
อืม
ด้วยพื้นฐานเสียงหนูเป็นคนเสียงแหลมและสูงมากๆค่ะแล้วหนูก็เลยต้องแบบว่าอินไปกับสิ่งนั้นจริงๆค่ะมันถึงจะแบบออกมาเป็นเสียงเศร้าของหนูอะค่ะ
อ๋อซึ่งตอนที่ใบเตยพูดบอกว่าหนูจะต้องทำให้ทุกคนเศร้าไปกับหนูแล้วสีตาทำแบบเหมือนยิ้มยิ้มเหมือนมีอะไรอยากจะพูด
พี่เตยเขาบอกว่าเขาแบบว่าไม่ค่อยอินแบบว่ามันต้องแบบต้องทำแบบว่าทำความเข้าใจกับเพลงแบบว่าต้องแบบเขาบอกว่าเขาต้องแบบทำอารมณ์เยอะใช่ไหมคะแต่หนูว่าเขาทำได้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
หนูว่าเขาต้องมีประสบการณ์อะไรสักอย่างอะ
อะไรไหนบอกตอนแรกว่าวงนี้ไม่มีคนอกหัก
ไม่หนูไม่รู้ว่าพี่เตยจะไม่เคยอกหักแต่หนูพี่เตยน่าจะแบบเข้าใจได้มากที่สุดในนี้
อ๋
แบบว่า
พี่โตไงพี่
อ
มีเคมี
โต
ใช่ค่ะ
อืมอืมแล้วก็มีคนหนึ่งที่เบื้องหลังจะต้องถูกเรียกตัวตลอดเวลาจะต้องลงไปรับเขาเรียกเขาเข้าห้องอัด เกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงไม่อยู่ณจุดเกิดเหตุกับเรา
หนูอะค่ะ อืมตอนนั้นเกซี่ไปช้าค่ะแล้วคือ มันคือที่ห้องอัดอะมันอยู่ชั้นบนสุดของบ้านค่ะแล้วเกสอะอยู่ชั้นล่างสุดแล้วเกสเข้าบ้านไม่ได้ค่ะมันต้องมีคนเปิดประตูข้างในแ
ใช่
อ๋อ
ล้วเราก็เกี่ยงกันว่าใครอะจะเป็นคนไปรับเกซี่
อ่า
แล้วเราโอนได้ออกค่ะสุดท้ายหนูแพ้ก็เลยต้องลงไปรับ
จบ
<laughs> คือบันไดมันชันค่ะ
เออเออโอเคก็ผ่านเรื่องราวของการอัดไปมีพี่ๆในวงการที่มาช่วยเบื้องหลังแบบคุ้นหน้าคุ้นตาเยอะมากมีใครบ้างคะเพลงนี้
ใช่ค่ะ มีโปรดิวเซอร์ค่ะพี่ฟุ้งเป็นมือกีตาร์จากวง Better Weather ค่ะใช่
อืม
ค่ะแล้วก็มีพี่โอเสกสรรเป็นคนมาแบบว่า
คุม
คอยคุมร้องอะไรอย่างงี้ค่ะ
ใช่
น้องๆเคยฟังเพลงพี่โอไหม
เคย
เคย
เคยค่ะ
ค่ะ
ค่ะชอบมากค่ะเพ
ใช่ไหม อ๋อ
ลงใจให้ไปค่ะฟังตั้งแต่เด็ก
ใช่ ฟังตั้งแต่เด็กคำนี้แหละ <laughs> ไปถึง part MV บ้างค่อนข้างมีความ แฟนตาซีไซไฟเบาๆจริงๆตอนแรกที่ดูอ่ะพี่แนนยังไม่ค่อย get เท่าไหร่ คือคำแรกที่คิดมาในหัวคือทำไมเนแฟนเยอะจัง <laughs> ทำไมเนมีแฟนตั้ง5คน ไหนเล่าให้ฟังสิมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้ว
คือจริงๆแล้วมันคือเราอะค่ะมาจากโลกอื่นค่ะเรามาที่บ้านหลังนี้แล้วมันบังเอิญเจอเขาพอดีอย่างเงี้ย
ใช่
อ่า
ค่ะแต่จริงๆแล้วคือต้องบอกว่าทุกคนไม่ใช่แฟนพี่เนค่ะเพราะว่าทุกคนไม่ได้ชอบพี่เนค่ะ
ใช่
เฮ้ย
จะเป็นยัง
ไม่ใช่ทุก
ไม่
ไงต้องดู
คนไม่ใช่ทุกคนบางคน
มันแล้วแต่คนบางคนก็ชอบ่พี่เนอะไรอย่างงี้ค่ะมันแบบว่าซับซ้อนซ่อนเงื่อน
ใช
ใช่
นิดนึง
สุดๆเออ
ต้องรอดูตอนจบค่ะว่าจะเป็นยังไง
คืออย่างใน MV อ่ะถ้าดูพี่แนนคอนะคือสิตาชอบพี่เนแน่นอนหมายถึงใน MV นะ
ค่ะ
ใช่ป่ะพี่แนนเดาถูกป่ะ
ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วคนอื่นอ่ะทำไมเราถึงแบบไปคุยแบบกับพี่เนด้วยเพราะอะไรอ่ะ
ก็ต้องรอ
อุ๊ย
ก็ต้องรอดูค่ะว่าใครชอบอะไรยัง
ดูค่ะ
เดี๋ยว
ไง
จริงๆมันเป็นปลายเปิดใช่
มันจะหลุด spoil
เพราะว่าทั้ง3
จริงเหรอ
MV มันเป็นเรื่องในระยะเวลาเดียวกันค่ะแค่ว่ามันเป็นมุมมอง
คนละมุมมอง
คนละมุมมอง
คนละคนเหมือน อันแรกอะก็จะเป็นมุมมองของหนูกับพี่เพลงในช่วงเวลาที่อยู่กับพี่เนใช่ไหมคะแต่ว่า
อืม
MV อื่นเนี่ยจะเป็นของใครก็ต้องรอติดตาม
เออ
คืนนี้รู้แล้วค่ะ
คืนนี้แล้วเหรอ
ใช่ค่ะหนึ่ง
ทุ่ม
คืนนี้ 1 ทุ่มค่ะ
ทุ่มตรงค่ะ
เป็นอันที่สอง
MV อันที่สอง
อ๋อหมายถึงคืนนี้ก็จะปล่อยเพลงใหม่ออกมาด้วย
ใช
ใช่
ใช่
่
ค่ะ
ค่ะ
ว้าวเพราะว่าเห็นตอนท้าย MV มีแบบ to be continue เนาะ
ใช่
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 ใช่ค่ะ
กับเน PERSES นี่เราร่วมงานกันครั้งแรกไหมคะ
ครั้งแรกค่ะ
ใช่
ครั้งแรก
แต่ว่าเคยเจอพี่เนตามแบบว่างาน
ใช
ใช่
ที่ผ่านๆมาค่ะ
่
เป็นไงเขินไหมหรือว่ามันต้องปรับตัวเยอะไหมหรือยังไงพี่เนเป็นยังไงบ้างทำไมใบเตยเป็นอะไร ทำไมเดี๋ยวบอกทุกคนที่ฟังทางนี้ก่อนว่าคือพอแบบพูดว่าเขินไหมเป็นยังไงบ้างแล้วเพลงก็ชี้หน้าใบเตยแล้วใบ
ยิ้มปกตินะ
พี่เตยครบแรงมากเมื่อกี้
เตยก็ยิ้ม
เหมือนอมข้าว
<laughs>
ไม่คือน้องอะแซวหนูหนูทำตัวไม่ถูก
อ้า ว
เลย
ยังไงเล่าหน่อยสิ
ไม่คือพี่เนก็น่ารักค่ะแล้วก็แบบว่าจริงๆ
ค่ะ
MV เนี้ยเหมือนแบบว่าสร้างมาเพื่อพี่เนโดยเฉพาะค่ะเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับว่าพระเอกอะเป็นนักเขียนแล้วพี่เนก็ชอบน่าจะชอบอ่านหนังสืออยู่
อ่า เออ
อืมใช่ใช่
แล้วอะไรอย่างเงี้ย
รู้เยอะรู้เยอะ
เดี๋ยวนี้เราก็ชอบอ่านหนังสือนี่
ชอบตอนไหน
เห็นอีกวันหนึ่งพี่เตยเข้าร้านหนังสือเลยอุ๊ยหนังสือนี้น่าจะแบบเหมาะด
หรีอ
อย่างเนาะ
เฮ้ย ยังไง
คือพี่เนยเขาน่ารักค่ะในกองก็แบบว่า คุยกันแบบว่าธรรมชาติไม่เก่งค่ะเพราะว่าแบบเหมือน
ใช่
อืม
พี่เนยเราชวนอะไรพี่เนยคุยพี่เนยก็คุยด้วยแบบว่าราบรื่นดีค่ะ
ใช่ ใช่
อืมอืม
แต่เหมือนแบบว่าพี่เตยก็โดนตกเพิ่มนิดหน่อย
นะ
แต่แปลว่าก็เข้าใจได้เหมือนแบบชื่นชม
ใช่
ใช
ปลื้มเขาน่ารั่กอย่างนี้
ค่ะ
ใช่
เนาะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆ location นี้ก็ดูไม่วิบากเท่าโอน้อยออกปะ
ใช่ค่ะ
โหใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมสบายขึ้นเยอะ
ใช่ค่ะ
สบายด้วยค่ะหน้า
ใช่ไหม
โอ้นะเอาอันนั้นสุด
หนาวด้วยค่ะ
ค่ะ
มากค่ะ
ใช่
อันนี้มันเป็น feel เหมือนเป็นบ้านพักตากอากาศหรือว่าเป็นที่ไหนอะจังหวัดอะไร
ศาลายา
เออ
สาร
สารยา
ค่ะ
ยา
ใช่ค่ะ
บ้านอินจันทร์ค่ะ
นครปฐม
อ
กันตนา
อืม
ืม
ใช่ค่ะ
แปลว่าบรรยากาศการถ่ายทำก็คือไม่ได้มีอะไรที่เป็นอุปสรรคมากมาย
ไม่เลย
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อย
ไม่มี
ค่ะ
มี
โชคดีมากที่ตอนนั้นเราถ่ายกันเป็นหน้าหนาวค่ะอากาศเลยเย็น
โห
ใช่ค่ะ
ชิลเลย
ค่ะ
อ๋อแล้วไอ้ part ที่เป็นไซไฟอะค่ะนั้นถ่ายในสตู
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมซึ่งแต่ละคนมี character ในโลกไซไฟปะเหมือนเราเป็นภูตหรือเป็นอะไรไหม
จริงๆเหมือนด้วยวงเราเป็นแม่มดกันอยู่แล้วใช่ไหมคะอันนี้เราก็จะเป็นแบบเหมือนจริงๆแล้วเราอยู่อีกดาวหนึ่งค่ะแต่เหมือนจะมีปรากฏการณ์อะไรบางอย่างที่แบบว่า
อืมอืม
มันจะมีสองดาวมาทับกันอะไรอ่ย่างนี้เหมือนตอนเริ่มค่ะแล้วเราก็เลยแบบมาแวบมาโผล่ที่โลกมนุษย์
ใช เป็น ใช่
อะไรอย่างนี้
อ่าซึ่งก็ยังบอกไม่ได้ว่าเพลงต่อไปเราจะยังอยู่บนโลกนี้หรือเราจะกลับดาวเราหรือเราจะว้าไปไหนใช่ป่ะ
ใช่
ค่ะเรา
ก็ต้องรอ
ค่ะ
ติดตามค่ะ
ติดตาม
ทุ่มนี้นะคะทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งวันนี้
ค่ะ
วันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอ อนี่มีคนบอกว่ารอดูเลย ดังนั้นสุดท้ายเดี๋ยวให้น้องๆฝากเพลงนี้หน่อยสำหรับเพลงแรกที่เปิดโปรเจกต์ Valencry Project กับอะไรนะย้อนไม่กลับค่ะ
ค่ะฝาก Valencry Project ด้วยนะคะมี3เพลงค่ะย้อนไม่กลับลบไม่เลือนเจ็บไม่จำค่ะตอนนี้ปล่อยลงสตรีมมิ่งหมดแล้วนะคะทั้ง3เพลงเลยค่ะสามารถไปฟังกันได้ค่ะ
ค่ะซึ่งแต่ว่า MV ของเพลงที่2ก็คือคืนนี้แล้วเพลงที่3อ่ะ
ใช่ค่ะ
วันที่
วันที่ 27
27 ค่ะ
27 กุมภาค่ะ
ค่ะ
20โอ้คือปล่อยมาในเดือนนี้หมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมแต่ว่า
เดือนแห่งความเศร้าค่ะ
อะไรนะ
เดือนแห่งความเศร้าค่ะ
หรอแล้วหนูเศร้าไหม
ไม่เศร้า
วันนี้พี่เตย MVP มากนะ
แล้วเพลงที่2กับเพลงที่3พระเอกคนเดิมไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
เหมือนเดิมค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่เศร้าแล้วแหละ
โดนตลอดเลยอ่ะ
เอ้ยลืมถามอีกเรื่องหนึ่งคือถึงแม้จะเป็นเพลงช้าแต่ว่าเราก็ยังมีท่าเต้นได้ทุกคำ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
performance อะไรอย่างเงี้ยมันคือสิ่งที่พี่แนนว่าเป็นเอกลักษณ์ของวงเหมือนกันนะมีคอมเมนต์หนึ่งที่ไปคอมเมนต์พี่แนนชอบมากเขาบอกว่าท่าเต้นสมกับเป็นเพลงที่ปล่อยในปีมะเสงมากค่ะ <laughs> มันแบบคงเรือเยอะอะไรอย่างเงี้ย ให้น้องๆชวนแฟนๆไปทำ challenge นี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะไปทำ challenge ได้ค่ะ ตอนนี้เรามี speed up ด้วยค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นท่าเต้นที่พวกเราคิดกันแล้วก็ง่ายเต้นง่ายแน่นอนค่ะ ทุกคนสามารถติด hashtag ได้ค่ะ ย้อนไม่กลับ challenge ค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ ก็ลบไม่เลือน challenge กับเจ็บไม่จำ challenge ก็จะตามมาค่ะ
ใช่ค่ะฝากด้วยนะคะ
เย่อ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้น้องๆร้องสดๆสักหนึ่งท่อนขอแบบท่าเต้นด้วยแบบโยกเบาๆน่ารักน่ารักเนาะกับย้อนไม่กลับจาก Wizzle ค่ะ
หากว่าข้อความที่ส่งมา มันคือความจริงจากใจของเธอ ว่ายังคิดถึงกัน ว่าเธอยังรอฉัน ก็ดีใจนะ แต่ว่ามันช้าไป
โอ้ย เธอมันดีมาก
ขอบคุณค่ะ
รอฟังอีก2เพลงนะขอบคุณ Wizzle นะค
ขอบคุณ
ข
ะ
ค่ะ
อบคุณค่ะ